มาแล้ว นางซอมบี้ วันนี้ วันนี้นางซอมบี้เขาเข้ามาในบ้าน ฮะ วันนี้เขาไม่ได้รอหน้าบ้านแล้วนะ วันนี้เขาเข้ามาในบ้านเอามาเร็ว เร็วซอมบี้ มาเร็ว มาเร็ว ยังเมินอยู่ ดูทำหน้าดิ อืม ซอมบี้เดี๋ยวจะช่วยยกดิน ช่วยยกดินค่อยกินไหม เดี๋ยว ดูหน้ามันดิ วันนี้ซอมบี้ดูสะอาดมากเลย ปกติผมเห็นมันจะมอมแมมนะ เอามาเร็ว เอามาเร็ว วันนี้ผม ผมไม่ได้ไปตลาดแต่ก็คือไก่ที่ ผมกิน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปซื้อลูกชิ้นให้มัน วันนี้มันให้มันกินไก่ไปก่อน ซอมบี้ เอามาเอาลูกลูกมาเอา เอาเลย วางเนี่ยเนี่ยเนี่ย วาง เข้ามายันในบ้านแล้วนะแล้วทำไมไม่เอา มาเร็ว มาเขาจับหน่อย มา เขาจับมือหน่อย ซอมบี้ เขาจับหน่อย ดูนาง ดูนางยัง ทำหน้าแบบ แล้วจะมาไหม มากินไหม นางคิดอะไรของเขา หืม อ่ะ อ่ะเอากินเรื่อยๆเลย อ่ะ ผมต้องเอาไปให้มัน หน้าบ้าน เสียงอะไรซอมบี้ ลม อ่ะเอาไปกินหน้าบ้านก็ได้ แหมเข้ามายันในบ้าน เข้ามายันในบ้านแต่ก็ไม่ อ่ะมาเร็ว เร็วเร็ว มาเร็ว นาง ผมเปิดประตูไว้ครับ ดูนางมานั่งรอ วันนี้เป็นยังไง ฮะ วันนี้ลูกเป็นยังไงบ้าง ซอมบี้ แล้วดูแกมอง ดูทำหน้า มาเขาจับมือหน่อย เขาเขาจับมือหน่อยดิ แล้วกินของเขากี่ครั้งแล้วไม่เคยได้จับมือเลย ลูบหัวก็ไม่ได้ลูบหัว ยิง ถือว่าสวยใช่ไหม ดูทำหน้าเอามาเอาดิ อ่ะนี่นี่อร่อยนะเนี่ย นี่เนื้อทั้งนั้นเลย เอาเร็วๆอ่ะเร็วๆอ่ะ เอาเร็ว มา เอามา ดู ลองมาดูมันดิว่ามันจะเป็นยังไง ซาเบ้ อืม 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 อ่ะ กันเลย เอาเลย เอาดิ อ่ะอ่ะอ่ะ ผมจะหยิบให้มัน เอาเลยเลย เร็วเร็วเร็ว เอามาหยิบหยิบหยิบเร็ว หยิบเร็วเร็วเร็วเอาเร็ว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  ไม่ต้องเกรงใจ ขอให้กินไม่รู้กี่ครั้งแล้วทำมาเป็นเกรงใจ อ่า อ่ะหยิบมา อ่ะหยิบ คือมันไม่ยอมให้เราป้อน คือมันเหมือนให้เราไปวางแล้วจะอย่างนี้เป็นไงแล้วยังไงอ่ะอ่ะไปอะไรอ่ะ อ่ะ อีนี่แบบ มึงคิดนานไปป่ะ ฮะ คิดนานไปป่ะซัมบี้ กูเมื่อยแล้วนะ คือมันเหมือนมันจะไม่กินกับมือเรา มันเหมือนจะให้เราวางไว้ นี่ขนาด ขนาดจะมาใกล้ปากมันเลยนะอ่ะเอาเลย มันยังไม่เอาเลย ยังไม่เอาเลย คือ คือมันไม่มันจะไม่กินกับมือเรา หยิบไป หยิบไป ถ้ามึงเป็นอย่างนี้มันก็จะได้กินเหรอ มันจะได้กินไหมคิดอะไร ไม่ต้องเป็นไรไม่เกรงใจ อ้าวเขาเดินห่างอุ๊บ อืมกินไหม เอาไปดิ เออ เอาไป เอาไปชิ้นหนึ่ง เอาหยิบไปชิ้นหนึ่ง อ๋อ คือผมไม่รู้ว่าแต่ละวันมันได้กินอะไรถ้า ไม่เจอผม คือ ผมเห็นเขาบอกว่ามันจะมารอผมทุกวัน มันจะมารออยู่ตรงรั้วหน้าบ้านทุกวันตอนที่ผมไม่อยู่ คือผมไม่ค่อยอยู่บ้านนะครับ คือบางทีผมจะไป อ่ากรุงเทพ อาทิตย์สองอาทิตย์อย่างเงี้ย มันก็มารอทุกวันเขาบอก น่าสงสารเหมือนกัน เนี่ยเป็นเหตุผลที่ผมไม่สามารถที่จะเลี้ยงได้เพราะไม่มีใครดูแล ไม่มีใครให้อาหารถ้าผมไม่อยู่บ้านนะครับ ผมก็เลยจะให้มันตอนที่ผมอยู่ ดูเขาชำเลืองมอง เขาก็มองแบบซึ้งนะ อยากอุ้มอ่ะ โอเคหมดแล้วนะบ๊ายบายนะ ไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย อ้าวสวัสดีซอมบี้ เป็นยังไงบ้างวันนี้ นี่เป็นยังไงบ้าง ฮะ ไปไหนมา ซอมบี้ ได้จับหัวมัน อืม ดูดูมันเกร็งมากเลย เกร็ง นี่เป็นการจับ ครั้งแรกนะครับ การจับเป็นครั้งแรกของซอมบี้ จริงๆมันน่าสงสารมากนะ เราปิดประตูเสร็จใช่ไหม มันก็ออกมามันยังไม่ไปไหนนะผมขอจับหัวมัน ตัว เป็นยังไงบ้างตอนนี้ อืมอืม อืม อืม ฝากบอกคนดูหน่อยดิบอกว่าซอมบี้ขอบคุณนะ ที่ชมคลิปซอมบี้นะ อืม แต่